เรามาตรวจงานนะคะพาเด็กๆมาตรวจงาน เนี่ย สองฝั่ง แมคโครเขาขุดเสร็จแล้วเนี่ย มีคลองน้ำละกาเก็บน้ำนี่ เขาเฮ็ดคู่ห้วย คู่ห้อง นี่ แล้วก็จะ ย่างไปสำรวจเบิ่ง
อ้าวเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไปทางนู้นไปหาตานู่น
ได้ไหม
สองฝั่ง
แม่หันห้องหาผู้ใดแล้วสะพานมันหักบ่
เป็น สะพาน นี่เห็นไหม
แม่หันห้อง
เพิ่นหาเบิดแล้วป่านนี่
แม่หันห้องแล้วสะพานมันหักบ่
หากันเนาะ ไปเดินผู้ในแมคโครเพิ่นนั่นถมทางผุนอยู่ ไอ้นี่ยังไงปลาเพิ่นปลาเห็นปลา
น้าตา
เรียกยายดิยายอยู่ไหน
ประตูโคตรสูงเนาะ อืมก็หนูลงไป แกไม่เต่าบดหน้านี่
ไม่รู้
ฮะ จะไปยังไงเนี่ย
ไปหาโอ้ยมันมีขี้ตม
เทลงมา
มาทางนี้
ได้
มีขี้โคลนอย่าไปเหยียบสิ โอ้โห ลงลงข้างล่างลงข้างล่าง
เรียนได้อยู่
มาทางนี้เออลงมา
โอ้โอ้ ทำไม เห็นไหม
นานเห็นบ่ เปื้อนขี้ตมเลย
เห็นบ่
เออเห็นบ่บาทนี่เห็นบ่
แต่ไม่ใช่สักนิดนึงนะ
เห็นไหมเออเห็นไหม ลม
เห็นก็โดนดูก็ดู
ลมเลย มาทางนี้ดีกว่า
ทำไม
มาทางนี้เห็นไหมแมคโคร
ไม่พูดเงียวอ่ะ
อืม
เนี่ยต้องมีน้ำด้วย
เบิ่ง
เฮ้ย
เออเขาเฮ็ดคลองเห็นบ่
ลากก็ได้ดิ
คนน่ะ
ลากดูก็ได้
นู่นเดินไปหาตากับยายนู่นน่ะ
ตัวนี้นะมันมีปลานะ
ไปไปอย่าเล่นน้ำไปเดินนู่นไปหา
ไม่เลิกปลา
เลิก
ฮัลโหล
มา
ล่างตีนเธอ
ไหนล่ะ ล่างเกิบออก
ขอหลานน้ำเนี่ย
ฉันเอาปลาใส่นี่ไว้ติ ฉันเอาปลาใส่ใส่ไว้มั้ง นู่นตาตัด ลงข้างล่างโอ๊ยโอ๊ย ฮะ มา บูชีตมแล้วเจ
ป้าไปขอเยเลย ปวดเยี่ยวอ่ะ
ไปเงี่ยว
ต้องปวดเยี่ยวไหมปวดปวด ทำมอเตอร์ทำไมไม่
เสร็จยัง
แล้ว
ไป โอ้ย นายเด้
เร็วนะ
นะไอ้ดำไอ้ดำ
จีจี้ พี่พ่อ แม่หนูจะไปเบิ้งรถโอ้
เออมาทางนี้ดูทางนี้ ดูยายทำอะไรนู่น มาเออ มาทางนี้ เพิ่นเอา ยูคาลงนะ ตาเอายูคาลง
ตาเล่น
เห็นไหม
ไอเตอร์ที่ที่ไปเล่นน้ำ
มาอะไร
เออ
โอ้ยอย่าไปดึงอย่าไปดึง
อย่าไปจับ
เอาขนมมาฝากบ่
เอา เนี่ย
ปลาไหม